สวัสดีครับ
เข้าจากเลขห้องใช่ไหม
ใช่เราเราสุ่มเลขทีมเข้ามา
อ๋อ
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฟิล์ม
ชื่อฟิล์ม
ใช่ใช่ใช่
ฟิล์มอายุ
สิบสี่
สิบสี่อยู่มสองไหม
ใช่ใช่ใช่
ฟิล์มอยู่จังหวัด
ระยองครับ
ระยองฮิ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมเขา ทำไมเขาต้องเรียกระยองฮิ
ไม่รู้เขาเหมือนกันก็
อ้าว
ไม่รู้เขา
แล้วมันมีแบบภาษาระยองไหม
มีมีแต่พูดไม่ได้
อ้าว
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนระยอง
อ้าวไม่ใช่คนระยอง
ใช่ใช่แต่อยู่ระยอง เอ่อคือพ่อกับแม่เป็นคนเพชรบูรณ์ แต่ว่า มาอยู่ระยองเพราะว่าเขาอันนี้มั้งมาหางานทำมั้ง
อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่คนระยองตั้งแต่เกิด
ก็เกิดโรงพยาบาลอะ
โรโรงพยาบาลจังหวัดไหน
<laughs> โรงพยาบาลจังหวัดระยอง
อ้าวก็เกิดอยู่ระยองอ๋อแต่ว่าพ่อแม่ไม่ใช่คนระยอง
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค แล้วแล้วแฟนไปไหน
ไม่มี
ไม่มีจริงหรอ
จริงจริงจริงจังเลยไม่มี
ไม่ไม่มีใครมาจีบหรอ
ก็มีบ้างแต่อืมเราไม่ได้ชอบเขาไง
อ๋อเราไม่ได้ชอบเขาอ้าวแล้วฟิล์มมีคนที่ฟิล์มแอบชอบไหม
<laughs> พี่จะถามทำไม
เฮ้ยอย่างนี้มีแน่นอนใช่เปล่า ตอบอย่างนี้
เต็มโรงเรียนครับ
เต็มโรงเรียนโอ้หลายใจ
ก็ชอบแบบอันนั้นไงก็เขาน่ารัก
อ๋อชอบที่เขาน่ารัก
เพราะว่าแบบน่ารักเยอะเลยคนในโรงเรียน
เอ้า เลือกไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยหรอ
เออใช่ใช่ใช่
มีมีแบบที่สุดไหม
ชอบที่สุดเหรอ
เออเอาแบบสักคนที่สุดเลย
ทำไมไม่อยากบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย รุ่นพี่แน่เลย
ไม่หนูไม่อยากเสียพี่เสียน้องไงหนูก็เลยไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยนั่นแหละรุ่นพี่แน่นอน
แน่นอนครับไม่ชอบเด็ก
ทำไมเด็กไม่ดีตรงไหน
ไม่คือหนูแค่อายุแค่นี้เองหนูจะไปแบบมีแฟนเด็กกว่าไม่ชอบไม่ได้
อ๋อ
มันอาจจะ
เอ้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราโตไปพร้อมกัน
ไม่เอา
เอาไม่เอา
อยากอยากได้คนที่แบบโตกว่า
อ๋อคือเป็นสเปคของเราเอ้ยอ่ะชอบสเปคแบบไหน
ก็อบอุ่นน่ารักขี้อ้อน
พี่อ้อนเหรอ
ใช่
แล้วก็รุ่นพี่ตัวสูงไหม
อุ้ยสูงละยิ่งสูงยิ่งดีมากเลย พี่พี่ขอเข้ามา
เฮ้ยหวัสดีครับอุ้ยชื่อไม่อยากอ่าน
เชฟเชฟเชฟครับเชฟ
พี่เชฟต้องเรียกแค่พี่เชฟพอ
ครับ
อะไรเนี่ย
อะไร
เข้าแถวไม่ทัน
เอ้าบอกแล้วจะตื่นสาย
ไปแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปพักก่อน
เอาพี่เชฟรีบไปไหนอ่ะ
โอเค
ขอไปพักก่อนเล่นมาทั้งวันแล้วเอานะ
พี่เชฟโสดเปล่า
พี่ มีเมียแล้วมีเมียแล้ว
ครับ
โอ
ยังไม่มีไม่มี
้ เอาเอาเอายังไง
เอ้า น้องกวางไปไหนแล้วคะ
เฮ้ย
ไม่มีครับ
อืม
ถ้าว่าหนูหนูอย่าอย่าให้หนูมีเฟซเขานะหนูจะไปบอกเขาเลยเนี่ยอัดคลิปเสียงไว้แล้วเนี่ย
อ้าวน้องกวาง
อ๋อ กำลังคุยอยู่ดูใจอยู่ไม่รีบครับไม่อยากผิดหวัง
อ๋อเขาเรียกว่าคนคุยอยู่โอ้ยยังไม่ได้เป็นแฟนซะหน่อยฟิล์ม
เออ
โอ้ยพี่เขาก็อาจจะแบบในใจเขาอาจจะแบบจริงจังมาแล้วก็ได้แต่แค่แบบปากแข็งบอกว่าไม่จริงจัง
เฮ้ย เอาก็เขาบอกว่าดูใจกันไปก่อน
นอ ไม่อยากผิดหวังพี่ไม่อยากแบบเหมือนแบบ พอคบไปแล้วแบบเลิกกันแล้วมันจะไม่ได้คุยกันไม่ได้เล่นเกมด้วยกันไงเข้าใจไหม
เออต้องแบบทำความรู้จักไปเรื่อยๆก่อนทีละนิด
อ๋อ
อย่ารีบร้อน
อ๋อชอบแบบโหดหูโหดหูแบบโดนเพื่อนเราว่าคุยไม่ได้คบอะไรอย่างงี้วะ
เดี๋ยวมันได้อยู่แล้วโอ้คุยคุยแล้วไม่ได้คบพอคบแล้วก็เลิกก็โดนล้อเหมือนเดิม
เออ
เออ
เออเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย
ไปแล้วขอไปพักก่อน
โอเค
โอเคไปด้วยพี่เชฟ ไปละ
ทิ้ง
<laughs> ชิ่งดีกว่า
นายด้วย เฮ้ยนายนายเล่นในทีวีเหมือนเราด้วยอ่ะ เราชอบนายมากเลยนายเล่นในทีวีเหมือนเรา
โอ้ยชอบเราเหรอบ้าเปล่าเขินนะ
ใช่เราชอบนายมากนายเล่นในทีวี
เธอชื่ออะไรชอบเราอ่ะ
เราเราเราซื้อปลาดุกนะ
ปลาดุกนะ แล้วปลาดุกอายุ
เราเพิ่งเกิดเมื่อวานอ่ะมีอะไรเปล่า
เกิดเมื่อวานเหรอ
ใช่เราเพิ่งเกิดเมื่อวานทำไมหรอ
ในนี้เขียนอายุสิบเจ็ด
เราสิบเจ็ดแล้วป้าเท่าแล้วนี่
เท่าเท่าเจ้านั่นละ
โอ้ยคอยเพิ่งเกิด
คอยเพิ่งเกิดวาซ่านเอาคนอีสานหลุดแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยใครอยู่หลายคน
เรียบร้อย ออกหมดเลยสัตว์บอยนั่นออกไปก็ออกหมดเลยไอ้เหี้ย
เอา เอาใช้เสียงตัวเองแล้วไม่แอปแล้ว
เล่นมาป่าเดียวนายน้ำน้ำน้ำโอ้ยน้ำกูบอก
ว่าวมวนมวนเน่ผู้สาว
เล่นบอเล่นบอ
โอ้ยจักไพ่สอนว่าวมาวะ
แล้วเจ้าจะเล่นบอละได้
โอ้ย เล่นผู้เดียวโลด เฮ้ยนายใจเย็น นายไม่สบายหรอ
ครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูแลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่ทำไมเสียงพี่คุ้นจังเลย
ใช่นายพูดเหมือนสังเขปเราเลย เอาเฮ้ยเอาแฟนนายนี่โอ้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มึงติดไหม
ไม่ไม่กล้าอ่านชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนผมส่องประวัติพี่หน่อย
ไม่เดี๋ยวก่อนนายชื่ออะไร
อ่าผมชื่อตีครับ
ชื่อตีอายุ
อายุสิบหกปี
สิบหก แล้วเพื่อนตีไม่เปิดไมค์สวัสดีครับ
เพื่อนผมมาอยู่ข้างๆผมเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างๆสวัสดีครับ
ครับ
เพื่อนตีชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อตีครับ
ชื่อตีอะไรนะตีอีกละ
ชื่อตีสองคนเลยครับ
ครับ
ชื่อตีสองคนจริงจังปะเนี่ยนายป่านเราอ่ะโอ้
เออพี่อันนี้ผมพูดจริง
งั้นอยู่จังหวัด
อยู่จังหวัดลำปางครับ
ลำปาง สอนอู้เหนือได้ปะเจ้า
อูไดอูได
อันนี้จะไปเล่นกันหนอลงแรง
ใช่
นายนายเจอเรานายตีสองคนนายไม่ได้ไปเล่นหรอก
ไอ้ยแต่ผมรู้จักพี่นะ
เฮ้ยใครเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้
เอาเราเข้ามาได้ไง
เลขห้องหรือเปล่า
แล้วตีโสดเปล่า จะเรียกแยกยังไงดีวะเนี่ย
อ่าตีหนึ่งกับตีสองไง
ตีหนึ่งคือนาย
คนที่ชื่อใจเกเรเนี่ยผม
เออนายนั่นแหละตีหนึ่งอันนั้นตีสอง
ผมตีหนึ่ง พี่ชื่อพี่อันนั้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนสิ
เอา อ่าพูดมาพูดมามีอะไรจะพูด
ใช่ไหมใช่แหละเออ
เอาก็บอกว่าใช่ แล้วตีหนึ่งโสดไหม
โสดครับ
ตีสองล่ะ
โสดครับ
เอาโสดคู่เดี๋ยวเหมาสองตีเลย
ไม่ได้พี่พี่อะมีแฟนแล้ว
เอา เดี๋ยวมีแฟนแล้วเดี๋ยวเราโสดตีมั่วเปล่าตี ตัวตัวสอนเปิ้ลอู้เหนือได้บ่เจ้า
เออพี่ผมพูดภาษาเหนือไม่ค่อยเป็น
เอาทั้งสองตีเลยเหรอ
ตีอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนเหนือ
แล้วเป็นคน
เหนือเว้ย
อ่ะเอาเหนือ
เป็นคนจังหวัดตาก
โอ้จังหวัดตาก
ตีสองเขาเวลาเขาพูดภาษาเหนือเขาไม่ใช่เป็นภาษาเหนือ
เอาแล้วมันเป็นภาษาอะไรวะ ไหนให้ตีสองสอนอู้ก่อน
อู้บ่าจ้าง
อู้บ่จ้างอ่ะเจ้า เอาอย่างนี้เดี๋ยว เออเราเราสงสัยคำไอ้พวกคำลงท้ายของภาคเหนือ อย่างเช่นหลอกอย่างเงี้ย เออ เอาคำไหนเราไม่เราไม่ช่วยเธอหลอกอย่างเงี้ย คำว่าหลอกเนี้ยมันคือยังไงอะ
ฮาบัดจวยคิง
แต่ไม่มีคำว่าหลอกหรอเราไม่ชุบเธอหลอก
ฮาบะชุบขิง
ไม่ใช่
เอาเถียงคนเหนือเถียงกันวะ
เรียกว่า เปิ้นบ่ชุบตั๋วนะ เปิ้น
แต่คำว่าหลอกไม่เราสงสัยไอ้คำลงท้ายหลอกอย่างเงี้ย
หลอกคำว่าหลอกอ่ะพี่มันก็มีหลายคำอ่ะคำว่าหนา คำว่า
แล้วจิมได้ไหม
เออใช่คำนี้ก็ได้พี่
เอาเอาใช่ <laughs> เอาคนเหนือให้เราสอนละ อ่าสมมติช่วยหน่อยอ่ะคำว่าหน่อยอีกอ่ะ
ช่วยหากรรม
หากรรม
ครับ
แล้วอยู่ตั้งเหนือนี่มีอย่างลำลำ
อืมมันก็ลำหมดทุกอย่างอะแหละ ลำสุดก็ผมเนี่ย
เฮ้ย แล้วจะไปแล้วจะนอนจากโมง
<laughs> จะนอนจากโมง
ภาษาเหนือพูดไงเอ้าก็เห็นคนเหนือเขาก็พูดอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้าเราผิดเหรออ่ะพูดยังไงเอา
เดี๋ยวผมถามเพื่อนผมแฮะเพื่อนผมอยู่ห้องข้างๆเนี่ย
เอาอยู่ห้องข้างๆรวมกันเอาหลายคนว่ะ
เออนี่นี่ต้องให้เซียนเซียนเพื่อนผมซึ่งเปิดประตูหน่อย
เสียงกล้องเลย
เปิดประตูหน่อย
เพื่อนชื่ออะไรนะ
เพื่อนชื่อฟิล
อ๋อฟิลสอนอู้เหนือได้บ่เจ้า
อ่ะมึงพูดภาษาเหนือใส่ชื่อเขาดิ
ฮัลโหลเจ้า
เออคำว่านอนนอนกี่โมงอู้จะได้เจ้า นอนกี่โมง
กะอู้นอนกี่โมงก็ถูกแล้วล่ะ
เอาบ่บ่บ่แม่นนอนจากโมงนะ
นอนจากโมงเป็นภาษาอีสานเจ้า
อ๋อต้องนอนแต่ว่าต้องเป็นสำเนียงเหนือนอนกี่โมงอย่างงี้เหรอ
แม่นแล้ว
ฟิลฟิลโสดก็
โสดอยู่
จีบได้บ่เจ้า เอาไผหัวเจ้าหัวยะหยังอ่ะ
ไปดี
โอเคกวนฟิลแค่นี้แหละ ขอบใจเนอร์
เจ้า
แล้วทำไมอันนี้ได้อยู่กันสามคนมาเรียนหรือว่าไง
อืมอันนี้ผมอยู่เป็นหอของวิไลครับพี่
อ๋อว่าแล้วทำไมถึงได้อยู่รวมกันไม่ไม่อยู่กับพ่อแม่ก็คือมาเรียนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เรียนวิไลเรียนอะไรอ่ะ
ผมเรียน <coughs> การโรงแรมพี่
การโรงแรมเหรอเป็นไงได้จัดได้จัดผ้าห่มไหม
ได้จัดทุกอย่างเลยได้ชงเหล้าได้
บาร์เทนเดอร์
พี่
ครับ
ผมอยากเล่นกับพี่เกมหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เรายิง
ทำไมอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวคุยกันก่อน แล้วตีเคยมีแฟนเปล่า
เคยมี
เลิกทำไมอ่ะ
เลิกทำไมหรอเอืม ไม่รู้น่าจะเป็น ต่างฝ่ายต่างแบบไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วแล้วแบบรู้สึกเบื่อมั้ง
คืออันนี้เจอกันในเกมหรือยังไงที่โรงเรียนเลยที่วิไล
เจอกันใน
แอปนั้นเชื่อใจได้เหรอ
เจอกันปุ๊บ <laughs> เขาอะโทรมาหาผมเลย
เฮ้ย
ตืด แล้วก็อะไรนะพอพอโทรมาหาผมปุ๊บแล้วเขาอะก็บอกว่าให้ผมอะเปิดกล้องใช่ไหมไอ้ทีเนี้ยผมก็เปิดกล้อง
เฮ้ย
แล้วเขาก็เปิดกล้องมา โอ้โหพี่หล่อมาก
เฮ้ย หล่อมากเอา สรุปเอานายชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมเสียงหวานจังนะเธอ
เออ ผมมาชอบได้ทั้งสองแต่ว่าจะแบบหกสิบสี่สิบไงพี่เข้าใจไหม
อ๋อชอบผู้ชายมากกว่า
ใช่
แล้วรู้ตัวเองตอนไหนว่าชอบผู้ชาย
ตั้งแต่มหนึ่งแล้ว
มหนึ่งแล้วมันมันรู้สึกยังไงอะ
พี่เข้าใจไหมคือแบบ ทางครอบครัวมันเขายังไม่รู้ไงพี่แล้วคือแบบ ผมอะ ต้องแบบยังไงอะแอบว่าชอบผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยพี่แล้วคือแบบมันรู้สึกอึดอัดไงแล้วพอผมจบมสามจากโรงเรียนเก่าปุ๊บผมก็แบบ ปล่อยเถอะใครจะว่าอะไรก็ว่า
แล้วเป็นไงพ่อแม่ยอมรับไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
เอ้ายังไม่รู้เหรอ <laughs> เดี๋ยว
พ่อกับแม่ผมก็คงจะแบบรู้อยู่แหละมั้งเพราะว่าเวลาผมลง story อะไรคือแบบอืมตอนนั้นเขาก็โทรมาถามนะ ทำไมต้องลงแบบนั้นทำไมเป็นใช่ไหมลูกแล้วผมก็เลยแบบไม่กล้าจะพูดไงพี่ผมก็เลยบอกว่า
เอ้า ทำไมไม่ตอบไปล่ะ
พี่พี่ไม่เป็นผมพี่ไม่รู้หรอกคือแบบพี่เข้าใจไหมคือแบบ
อ๋อรู้เข้าใจอยู่มันก็บอกยากใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วคือแบบผมอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจ
เป็นพี่ชายคนโต ที่สุดในบ้าน
แล้วไง
แล้วก็คือพ่อกับแม่ก็คือหวังไงพี่เข้าใจไหมหวังว่าอยากจะได้ลูกสะใภ้
แต่ว่ายังเพิ่งอายุสิบหกเองนะ
อือฮึตอนนี้ผมก็คือยังไม่บอกไงผมจะบอกอีกทีนึงก็อายุยี่สิบกว่ารอผมแบบมีงานทำให้แบบเป็นหลักเป็นแหล่งก่อน
เออตอนนั้นเขาก็คงเริ่มไม่ว่าอะไรแล้วล่ะเริ่มปล่อยแล้ว
ใช่พี่เอ๊ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยนะ
ตีพ่อกับแม่มึงรู้แล้วไอ้สัส
<laughs> เดี๋ยวเสียงใครแทรกวะ เอางี้ได้เวลาเล่นแล้ว
โอ้ยพี่จะเล่นเหรอ
เดี๋ยวเราไปเล่นกัน
เอ้ยเย้
โอเคนะครับถ้าใครอยากเห็นผมเล่นกับตีก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับพอดีว่าคลิปนี้มันเป็นพบปะผู้คน โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ล็อกเนาะ